ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่อยู่แล้วนะคะสำหรับสาวน้อยลิซ่า blackpink นะคะหลังจากที่ทาง Downy ค่ะก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าเธอค่ะได้เป็น spokesperson ให้กับทาง Downy นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะ Downy Official นะคะก็มาประกาศแล้วนะคะว่าวันที่ 16 พฤษภาคมค่ะเสาร์นี้นะคะน้องลิซ่าจะมีไลฟ์สดนะคะผ่านทาง P&G Official ของเขาค่ะแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็เลยข้องใจเหมือนกันนะว่าเอ๊นี่จะไลฟ์สดผ่านทาง P&G Official ที่เกาหลีหรือว่าที่ประเทศจีนกันแน่นะคะเพราะว่าอัปเดตล่าสุดนะคะเธอเพิ่งจะมาอัพรูปนี้ลงใน IG ของเธอนะคะแต่ก็เป็นรูปภาพนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นการถ่ายโดยฝีมือของจีซู blackpink นั่นเองนะคะก็เลยทำให้ใครหลายคนก็ข้องใจว่าเอ๊นี่ยังอยู่ที่เกาหลีหรือเปล่านะคะหรือว่าอยู่ที่ประเทศจีนแล้วนะคะเพราะว่าบลิงที่จีนเนี่ยก็ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนของน้องได้นะคะทำให้เราค่ะก็ไปจับตามองดูนะคะว่าเอ๊มีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะแถวสนามบินหรือเปล่านะคะแน่นอนค่ะว่าตอนนี้ค่ะมีภาพภาพหนึ่งออกมานะคะทำให้รู้สึกข้องใจค่ะว่าเอ๊นี่เป็นทีมงานที่พาน้องลิซ่าบินไปประเทศจีนหรือเปล่านะคะ ก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะไม่สามารถยืนยันได้นะคะเป็นภาพประมาณนี้นะ ก็แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะยืนยันได้นะคะว่าน้องลิซ่านี่มีเปอร์เซ็นต์นะคะที่จะไปประเทศจีนนะดูจากอันนี้นะคะอันนี้ค่ะเป็นเว็บไซต์นะคะ Official ของทาง Tmall นะคะมาโพสต์รูปของน้องลิซ่า blackpink ค่ะเป็นรูปภาพนะคะที่เธอค่ะไปขึ้นปกนิตยสาร Allure นะคะของเกาหลีใต้นะคะซึ่งก็เพิ่งจะมาโพสต์วันนี้เองนะคะว่าเธอไปขึ้นปกนะโดยมีรูปภาพนะคะ3รูปภาพนะคะทาง Tmall เองเอาไปโพสต์ลงใน Official ของเขานะคะแถมมีการกดติดตามนะคะ Account Official ของน้องลิซ่าในเว่ยป๋ออีกด้วยค่ะอันนี้นะคะน่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะคะเพราะว่ามันมีข่าวลือว่าน้องลิซ่านะคะจะไปงานกาล่าของ Tmall นะคะถ้าเขามากดติดตามแบบนี้ นะมีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าเธอจะไปนะคะแต่รูปภาพรูปนี้เนี่ยแอดไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นน้องจริงๆหรือเปล่านะคะแต่ดูแล้วเป็นทีมงานของทาง YG นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารอยู่เรื่อยๆค่ะยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะเผื่อไม่แน่นะคะพี่ซูหรือเจนนี่หรือโรเซ่อาจจะมาไลฟ์พูดคุยนะคะก็ยังไงก็เผื่อเราก็ไปถามในไลฟ์ดูนะไม่แน่สาวๆอาจจะเปิดปากบอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้เราทราบก็ได้ค่ะก็แอดมาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะเป็นภาพล่าสุดค่ะที่เห็นนะคะที่สนามบินค่ะ ส่วนจะใช่เธอหรือเปล่านั้นขอยังไม่ยืนยันแล้วกันนะคะแต่เอามาให้ดูแล้วกันค่ะว่ามีการเคลื่อนไหวนะคะประมาณนี้เกิดขึ้นค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า